สวัสดีครับคำคมก่อนนอนนะครับผม การสร้างความดีกับใคร เราก็ดีใจ ถึงเขาไม่รู้ เราก็รู้ ในทำนองเดียวกันการทำความชั่ว ถึงเขาไม่รู้ เราก็รู้ อ่านพระสูตรนิดหนึ่งครับผม คหบดีทำสี่ประการนี้ น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลกนี้ คหบดีทำสี่ประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อให้เป็นธรรมสี่ประการอันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ หาได้ยาก ธรรมสี่ประการเป็นยังไงเล่า ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความศรัทธา ศีละสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการให้ ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา สวัสดีครับ